สวัสดีค่ะ อิสานบ้านสาวเฉิ่มค่ะพี่น้อง
ครับสวัสดีบ้าวหนุ่มครับ
มามาสาวเฉิมสิตักให้ลูกค้าก่อนให้นายหูดำมาไปส่งอันเปิ้นเอากล้วยเนี่ยเถอะ มาซีมแกงเห็ดขมนี่นะแห้งแซ่บเนี่ยแซ่บอีหลีดิ
ใบมะขามหวานกับแจ่วปลาแดก
แน่อ้วรั่วอยู่บัดเนี่ยพี่น้องแห้งคำแห้งเป็นแต่แซ่บอยากเอาไว้ถึงก็เอาไว้ถึง เห็ดขมไหม
ไม่ได้ออกมาขายยามนี้แม่นบ่บัด
บ่เห็ดเก็บมื้อวานนี่ต้นน่ะยาย
เอาเก็บไว้เนี่ย
เออ รุ่นนี้บ่มีได้ฟิต
บ่
บ่มีแต่พอขายอะนะ
บ่โอ้
เห็ดมื้อวานนี่ดินี่
มันออกจังได
เห็ดมื้อวานนี้
ฝนคือบ่ตก
เห็ดน้ำนาปัง
ว่า
จ้า
โอ้ยยายสิเก็บไปยาย
มาเบิ่งเกลือปลาแดก
จ้า
มาเบิ่งปลาแดกเพิ่น
เรียกปลาแดกกระแซบ
ปลาแดกขวดจีวะ
ครัวเบิดครับ
จ้าหัวจ้า
ไปล่ะ
เนี่ยเยอะกะละมังบักใหญ่พุ่น
โอ
<laughs>
้
จ้าว่าแม่นนั่นไปคุยเอาคุยเอาเนาะ
ถ้าบ่ใส่เครื่องย้ายอันขายจังได๋บ่ใส่เครื่องแหมปลาแดกที่
อยู่เหียนกระปุกละ180 บาท
2 กิโล
โอ้
จ้าแต่ว่ามันอันนั้นเด้มันบ่ได้อันหยังก็เฮาคัดหำคัดหยังออกให้หมดหั้นนะ
อืม
ให้มันเป็นตาหำอ่อนอ้วนรั่ว
อืม
มันบ่แม่นจกอยู่ในไห
นั่นเอาเป็นโตเป็นโตของท่าน
จ้า
เออเอานั่นไปให้เพิ่น
มาซื้อปลาแดกแล้วจ้าปลาแดกแซ่บแซ่บ
แม่เพิ่น ปลาแดกตำแกงเห็ดขมจ้า ขายแกงเห็ดขมมื้อเนี่ย
กินแต่แซ่บ นี่ภาษา
ถุงใหญ่กว่าเด้อล่ะถุง50ก็ได้ถุงใหญ่ที่แหละย้ายพุ่นน่ะ
เออ
อืม
มากินลุงหน่อย
จ้า ตำปลาแดก ตำใส่กระเทียมสดพริกสด ย้ายมาตัวใหญ่กับน้ำ
จ้าจ้าตัวใหญ่เลย
ใหญ่กูดูกิน
ตัวใหญ่
ปลาตองปลาอย่างนี้พูดเนาะ
เลย แล้วมีภาษาแล้ว
ได้แต่ปลาขาว
เออแต่ว่าปลาขาวกับส่วนหลายอยู่ดอก
ปลาตองนี่มันไปฉีกบ่แซ่บเด้บ่คือปลาขาว
ภาษาแล้ว เออแมน
เหมือน
อย่าเอาปลาตองนะยายอย่าเอาปลาขาว
บ่อยากลงหอดถุงแล้ว
ปลานี้
จ้า10 บาท10 บาทขายอยู่จ้าขายอยู่
ปลาท
ปิ้งไก่ก็ขายได้อจ้า9
ู
บาท
ลงลงลูกลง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 
บ่อยากรู้แล้วมัน
มันใหญ่เนาะ
ตัวใหญ่หัว
ได้ ยายพอแล้วนะจะได้เต็ม
ขายยังก็
ได้เลย
ขายแกงเห็ดขมแซ่บๆนะกับตำปลาแดก หอม
เอาไงคะข้าวไข่เหลือง
ทอดใส่บุ หอมคักหอมแน่
หอมคักหอมแน่ ยายนี่ล่ะยืนบังนี่
เขาก็อยาก 30 บาทเรียกแต่ปลาขาวผู้เดียวนี่
เอาแกงให้ยายอาแบง เอาแกงเห็ดแล้วจ้ะ
ยังเฮ็ดสม
เรียกแต่ปลาขาวแล้ว
ได้
คอย30 บาท ไปจำ
คอยกระยากกิน
สีคือกันก็ได้ ไปทางนั้น
แต่ว่าก็เจ้าของก็กินบ่ได้ดอก
ขอบคุณนะคะ
สองอย่างนี่กินบ่ได้จักอย่าง
แกงเห็ดหนึ่งถุ
ปลาแดก
ง
เรื่อยภาษา
อ๋ออันนี้แห้งนัวด้วยเนี่ยพี่น้องก็จะมากล้วย ซ้อนแกงเห็ด
แกงเห็ดกินบ่ได้นี่
ตำปลาร้าครับตำปลาแดกครับ
ตำปลาแดกจ้า30 บาท แซ่บเอาไว้กินโดนๆ แกงเห็ดขมนะอยากให้ซีมเนี่ยถ้วยน้อยมาแม่อยากให้ซีม แซ่บกระดอ
ยายเอาความไปหน้าไม่เหมือนยาย
30 บาทจ้ะ30ค่ะ
ครับจะไปส่งอีกไหมส่ง30 บาท
30 บาทก็ไม่ค้
ส่งครับ
ำแกงเห็ดขมไม่พอแกงเห็ดขมตำปลาเด็กตอนแซ่บแซ่บจ้า
ห้องแห้งไหมเสียง
เอ้าหมดแล้วกัน
ยังจ้า
เต็มหม้อ
ขอบคุณค่ะผู้ใดเจ้าอีกกระมังหนึ่งของแม่แก้มเดี๋ยวขอยาวไปให้เรา คุณพี่เอากี่ถุงคะพี่ชาย อร่อยนะซีมไหมดูซิคุณอ่ะพลอยมันทอน
เอาแล้วว่าจะชิม
เอารวยน้อยมาแม่ตาอย่าสีมหลายเดี๋ยวมันเก็บทอง
คมหมดแล้ว
ผู้ใดก็เราบ้างเงิน
ตีพี่ท่านเพิ่น70
อ๋อค่ะขอบคุณนะคะ มาอาซีมให้คุณตาซีมหน่อย ไม่ให้เยอะนะคะ เพราะว่าให้ซีมเฉยๆนะ ให้หลายแล้วที่ จ้า
ไอ้โจถุงหนึ่ง
โอ้ยายขอยุนี่เนี่ยเด้อยาย บางร้านยายยุนี่ไหนลูกค้ามาหลายๆ มีแต่เห็ดล้วนๆนะค่ะเห็ดไหมเพราะเป็นเห็ดปิดเด้อ เห็ดเก็บเมื่อวานนี่
เห็ดต้มนะ
จ้า
เห็นเห็ดเลยเยอะเลย
ยำปุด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 แซ่บปะ
วันคนสวยตำแก้ว แซ่บบ่ได้
แซ่บคุณยายสื่อแล้ว
ยายซื้อไปแล้วครับจำได้ครับขอเดียวนะ
ยาย เอาแกงให้คน
น่าเห็นไหม
นั่นเสียบแล้วเนี่ยเสียบแล้ว
เอาบามอะไรไปต้มไม่แกงกันนะไปแกงเห็ดขมไม่รู้
นั่นแหละล้อหานี่แหละ
ล้อหาแม่หน่อย แกงเห็ดขมนะคะ อร่อยมากที่สุดในโลกกับตำปลาเด็กค่ะเหลือผู้ใดน้องหนึ่งเห็นปะ เออของเจ้าเสือ
นึกว่าเป็นน้ำหมอลำแล้ว
ไอ้ตอนเด็กคุณแม่ต้องแก่พาแม่กลับไปลูกแก่ก็ไปกลับแก่ลูกสาวแล้ว
นู่นนี่บอก
ยายจะได้ขายดีเจ้าทำตักให้คนหน่อยได้
แมนก่อยแถมอีกเจ้าอีกให้ซีมอีกเอา
มาแล้วเปล่าครับ
จะไม่อยากได้หลาย30 บาทเป็น40 บาทค่ะถ้าให้ซีมอีก10 บาท เราแซวกันนะพี่น้องนะ
เอากิน
อ่ะซิมเลยซิมเลยซีเมนมาจากตามซีเมน
หนูเอากี่ถุงลูก
เอาถุงเดียว
ถุงหนึ่งนะคะ เออเขาจอดรถเอาโอ้ในคนโกงในร้านเบิด
ไปหูกว่านี้มาเสียวอยู่วะ
เอาเบาว่าได้เด้
เหลืออยู่5-6ถุงเด้ออย่าลืมมันเด้อ
เออคนจะกินข้าวแรงแล้วล่ะเนาะ พักเพิกกับบะหมี่นะค่ะเป็นข้าวอันเป็นข้าวเบียร์เป็นน้ำกันหมดเลยสดเป็นเมิดเลยจะกินเด้อ เพราะว่ามันเป็นผักเป็นแบบผักละลายไปแล้ว คัดปลาขาวให้แม่กันมันนี่ ค่าคัดอีก10 บาทนะจ๊ะ คุณพี่อะไรอีกคะ50 บาทก็ได้มันมีถุง50 บาทอยู่ค่ะ
ไป โอ้เฮีย
คุณเหียนะคะ
เฮียเฮีย
อ่ะลูก
อย่าทำหล่นนะ
20 บาทพอไหม
20 บาทแล้วแม่
ขอบคุณค่ะพี่ชายเอาอีก50นะ เดี๋ยวเอาถุงใหญ่ให้ก่อนมันจะได้หมดเร็วๆ เห็ดค่ะ รับรองว่าครั้งหน้านะ
แซ่บบ่ว่าแซ่บเลย50
ฮักก็หิวไปนี่จริง
กินเห็ด
เพิ่งฝากแม่เขา
แอบหนาเป็นบ้าเนาะ
ถ้าเอ้ยกินเรื่องนึงนี่
สั่งอีกเลยที ชิมเลยสั่งเลยที
เอา50 บาทก็ได้หลายก็30ยายนี่
แมน ถุงยากคนได้ถุงหา ยังว่าอยากเหมือนเร็ว
อันนั้นถุงเอาไว้ขายแล้วก็ ยกมอไป ได้
ไม่ยังน่ะ
ซื้อไป
ผมบ่
ซื้อไปแดก
ตาซีมหรือยัง Very good ไหม
Very good.
Thank you.
ผมบ่
You cook.
ไปแดก
อ๋อกุ๊กไอ้มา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 กุ๊ก
Mama cook. Oh, you no good. You sell. Ah. You sell.
อ๋อ Thank you. โอเค
ขอบคุณครับ เอาไปแดกให้เพื่อน
เอาแดกกันนะบัดนี้นะ30ป่ะแม่ เบิ่งไปหางนั่นกัน
เรียกปลาขาวให้แม่
บายเราอยู่แล้ว กับตาเนี่ยนะตาเนี่ยแล้วเซลดีตัวไหนเนาะปลาขาวที่เขาเรียกมันเนี้ยขีบมันเนาะอันนึง
เนียนครับแล้วรถนะครับนี่
ไอ้นี่ตัวใหญ่นี่
ไปซีก็ไปจับเลยไปจ้าง
ว่า
ด่ามากิน
ไม่เอาไปเก่งได้
อัน เพิ่นเออนี่เห็นบ้างเมื่อนั้นอันยังก็
เก่งเอาปากกาปากกาไม่ได้
หนึ่ง
ปิด
ฟิตลาดิ
ปิดลา
ฟิตลา
ตัวนี้นี่กับรถนี่แม่ไปอีไทย พอเลยนะ
แม่กินผู้เดียวก็จะไปแช่ตู้เย็นไว้ให้กิน
ยาอันเป็นคุยเด้มันจะเป็นไตเด้
จ้ำเอาบ่
จ้ำเอา สีกมือละโตกับพอแล้วเนี่ยเนาะตา
กินเมื่อโตแล้วเนี่ย
บัดนี้มันแห้งเขาก็สีดน้ำปลาลงไปอีก
How much?
อันโอ้เดี๋ยวนะหนูก็ลืม
How much?
หนูลืมแล้วเห็นไหม
20 บาท
No 30 บาท
30
อ่ะค่ะโอเค
โอเค Very good นะ
ไม่นั้นไม่น่าถุงใหญ่เหลือถุง30ป่ะจ้า
No too much.
หรือถุงนี่
ถุง30
โอเค Good.
จ้ะ
Big big.
ตำปลาแดกว่าจ้ากับแกงเห็ดขมปลาแดกตอน แซ่บแซ่บแซ่บไปจำ
เป็นคนไทย
แซ่บแซ่บ
เริ่มตักตักนั่น เพิ่นถุงหนึงบ่
ตักให้เพื่อนนั่นล่ะ เพราะว่าหกถุงก็จะไปกินข้าวแล้งแล้วเนี่ย
หมอนัดไปฟังผล
ถูกวันใช่ไหม
แม่นถ้ามันมาถึงวันก็จะตกรอบอยู่แล้วเหรอวะใส่แกงเห็ดน่ะ
แกงเห็ดอร่อยมาก นี่ค่ะ30 บาทได้เต็มถุงเลย
ตำปลาร้า
เอาไหมพี่จ้ำกินปลาร้าไม่เป็นใช่ไหม
มันยังมีอยู่อันนี้จะพอคุ้มนะ
ก็บอกคน
เอาอีกถุงไหมคะ
ขอบคุณครับ
โอ้เพื่ออันนั้นเนาะนี่เด้อแซ่บแซ่บลังสิ
ก็ว่ามื้ออื่นจะเอาแกงเห็ดขมไปกินงาน
มื้อนี้เขาก็กินมื้อนี้ เห็ดขมไหมนี่ไปเก็บมาเมื่อวานนี่
อันไปจะได้พอได้ดีดี
แต่ส่งฟิตไว้ตั้งแต่ตอน
อย่าไปกินเด้อมันบ่แซ่บเด้อแบบนั้น
มาเฮ็ด
โดนกระดอกกระเดือ
เอาไว้ให้ทาให้กระเทยโอก
ฝังตะฝังเบาอยู่นี่โดนกระดอกกระเดือเก่งอ้วนรั่วจ้า
ขายแกงเห็ดขมเอาว่า
อุ้ยแซ่บแซ่บ
แกงเห็ดขม
ตะเกียงเด้อพี่อ้อยก็ได้
เอานี้แสดงว่าน้องไปอีกที่จังไหน
แน่น้องดิ
เท่าไหร่รุ่นใดเนี่ย
โอ้ยยายสออายุได้ปะเนี่ย เป็นผู้ใดเดี๋ยวนี้
ไปแล้วนะคะ
ขอบคุณครับ
รุ่นไหน
เพิ่งจะ18 19หนึ่ง
ถามว่าเป็นรุ่นไหน
หน้าพี่อ้อย
เดี๋ยวรุ่นไหน
18 19 ปีหนึ่ง
บัดย้ามันนั้น
น้องเนี่ย
บัดย้ามันไปแห่ผาป้าคือแห่ไปน้ำกันอยู่
เพื่อนนู่นล่ะ
รุ่นเดียวกันเนาะ
ไปทุกรุ่นนี่
เดียวสอง
โอ้ยอย่าบอกให้พันธวีมันแทงบอกให้อยู่พันธวีมันเล่าน่ะอุ้ยข่อยว่าเห็นหน้า
โค้งครับโค้ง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 
แล้วมาเก่งเห็ดขม
จะไปเอาตำจะไปตำกันกับพี่แอนมื้ออื่น
แมนปล่อยกระเฟือสิ
ก็เสริมเอาไปเบิดละ
เดี๋ยวสิบบาทเงิน10 กว่าบาทนี่ล่ะเงินสดมื้อนี้น่ะ
ว้าวคือระดับเจดวง
เอาอีตัวหนู
เจดวงอ๋อคุณพี่น่ะแน่นอนอยู่แล้ว
ถ้าได้แบบว่า
ปลาเด็กสูงเครื่องซิมติดซิมได้นะคะมีช้อนอยู่ค่ะอันนี้ของนาเวียงเออเอาไว้นี่หรอกน้อง
เออ
คุณพี่เอากี่ถุง
แกงเห็ดสองเอาปลาแดก
สอง
ปลาแดกมากินกับหน่อไม้ต้มซื้อมา เป็นเท่าไหร่
แซ่บ90 บาทค่ะ เอาปลาเด็กซีซะ100พอดี
โอ้
สิตักไข่หลาย
อันนี้อัน
ผมหั่น
ๆอ๋อสนะเอาสนะเนาะ
เจ้ายาเด้อเจ้ายาเด้อตักให้หลาย
เอาแกงเห็ดหั่นให้ข่อยได้หลายนะก็ข่อยมากกิน เจ้าอย่ามาเอายังปลาแดกให้ข่อยหลายแท้เด้อ แถมไปรถนะ
สองถุงก็เป็น100
แถมอีกถุงนึงคนน่ะให้สามถุง
อีกถุงหนึ่งกูดี
พูดนึงกันก่อน
อุดหนุนกันค่ะหนึ่งถุงนะคะ ตักอีกลูกค้าตั้งก้อนได้กินลุ้น ของเราตั้งพิเศษอีกแล้วเต็มถุงเลย มาก็ได้แต่ถุงเลย มาแต่ก่อนหนึ่ง
ใส่อยู่จังเลย
บ่ละมายืนกดดันกันแล้ว
ขี้ฝุ่นแห้งหลายอยู่ทางเมื่อบ้านเห็นบ่
มาพี่น้องขายดิบขายดีถุงขอยุดใส่ต้องยังแล้วเลยนี่เนี่ย
เราออมบ้านอยู่ว่าติ
เนาะอ้อมบ้านแล้วไปบ่ฮอดเพิ่นนั่น ยังก็เบรกเบรกเบรกพอดีผมจะอยู่นี่เนาะพี่น้องขายจุดเดียวเนี่ย คันเจ้าอยากมกก็ไปมกรถนะได้ใบตองเลยเอ้าแถมมาอีก
แถมอีกนะ
เด็กเขาบ่อึดดอก
แถมข่อยอีกเนี่ยข่อยอุตส่าห์โค้งขึ้นมาบ่ได้นี่เห็นบ่
มันยังบ่ได้ตำ
ต่ำมันนะ
นะเวียง ได้ก็หมอ พอจะลงคลิปของเพิ่นให้เจ้าเด้
ข่อยยังไม่ได้ใส่ถุงหิ้วเพื่อ
มึงเห็นเรามาใส่เดียวปะบัง
แม่นสองตัว
อ่ะถือไว้ก่อนนะคะ ถุงนั่นนะค่ะถุงนี่นะเรือนี่ ขอบคุณค่ะ
บ่สมดุลเนาะแม่ค้านี่
นี่ของนาเวียง80 บาทค่ะ
แม่ค้านี่บ่สมดุลเลย
ต้องมาโดนพี่เมงโทรมานำอันนาเวียงนาเวียงหาอยู่สั่นมันละบ่ฮอดจ้าเกือบเป็นรถมอเตอร์ไซค์กับบ่มีขอบคุณค่ะ
ครับ
จอดจุดนี่หมดหมอละ บ้านยายเหงอีหลีได้เนาะ
ไม่แพ้ยังมาเลี้ยง
กินแกงเห็ดขมไหมคะ
ยินมายังมาเลี้ยงคนสุขา
เนาะ บ้านเราน่ะขายดีอีหลี ตอนนี้บ่ทันแล้วเนี่ยบ่ให้จอดก็จอดแล้วจนขายหมด
ตักกี่มือครับ
แกนมีครบนะคะไม่ได้ตกหล่นผู้ใดของคุณพี่อะไรนะคะ
บอกว่าเฮ้ย
แกงสอง
พูดไปละ
แกงสองปลาร้าหนึ่งเหรอคะปลาร้าถุงไงแล้วบ้านอีจานนี่แซ่บแซ่บนี่ก็บูดง่ายดิกินได้โดน
เอาถุงหน่อยแล้วกัน
จ้า
แม่อันนี้ไม่ได้เป็นคนกินปลาร้าละ
ต้าหน่อยอันนี้ก็ยังจำบ่หมดเลยหนูจริง
บ่หนูนึกว่าเพิ่นหมดเลยเนี่ยว่าดี
อันมีมาตอร์เบนเหมือนเนาะย้ายเนาะ
ทดลองขี่ตามมาซื่อๆนี่ก็ต้องมาเซ็นนี่แหละวะ
เฮ็ดหลายอย่างบัดนี้มื้อนี้ที่จริงว่าจะเฮ็ดตะนี่บัดนี้ลืมขาวมันสร้างป่าไว้ตั้งแต่อันหยังก็ตั้งแต่มื้อนั่นก็เลยได้ไปตึกป่าไปหาป่าก่อนค่อยมาได้เก่งเฮ็ดก็เลยทำเพิ่นสร้างป่า10 โลสั่น
ต้นจับชายมาขายเลย
คิดว่าเป็นดอกเหนียวสั่นเลี้ยวโลด
อยากกินต้นจับชายวะ
แบบนั้นนี่แล้วโลดนะจ้าเฮ็ดบ่เป็นเลยแหละอาหาร
คนเหมือนเหยียดได้เลย
ขอบคุณครับ
นอน10 บาท
ครับ
30 บาทค่ะ
เอ้ยนายเอาบักเล่นกระดิ่งเมื่อพันเดียวก็สั่นก็เลยอยู่ที่แก้วมาได้
นะครับ
แม่นล่ะบัก
ขามา
3 4
ลูกค้ามาหมอครับ
เอาอันแกงเพิ่มอีก
ต่อสามบาท
อันนี้สามแมนบอก
สามครับ
เด้อย่าแม่เอาอีกสองจ้ะ
จ้าของสาวเชิมเก็บเองบางซี่เหรอเนาะ
อื่นเฮ็ดงานไปฝากคุณ
มันรู้จักสาวเสริมมาพูดสิ
อื่นมันจันเนี่ย
จ้าอื่นหาเฮ็ดงาน
รู้จักกันเนี่ยสาวเสริมรู้จักกันเนี่ย
กลับประมาณ6 โมงเช้าเฮ็ดงาน7 โมงครึ่ง
ตื่นแต่เช้าแต่อันนี้บดอันนี้บดอันนี้บดลูก
ย่าแล้วหนึ่งเขาร้านแล้วสอง
อันนี้ไม่เคยเห็นแต่เว้นซูมือนี้ เพราะว่านอนเด็ก
นอนเด็กเอง
มันจะตื่นแต่เด็กกับตื่นในยุย่านตายเว้ยก็เลยมีเวลาต้องทอดหลายปลาร้าหนึ่งถุงไส้แกงเป็นหนึ่งถุงที่ซิโรนนั่นจ้ะเนาะหนึ่งชุดอ่ะแดง
ตู้เย็นไว้บ่เป็นหยัง
แดงก็ถือไว้
บ่เป็นหยังครับ
ไม่มีมันบ่เป็นแนวเนาดอกอันนี้ยังได้โดนนะเนี่ยเพิ่นใส่กระปุกไว้หรือว่าใส่ในตู้เย็นไว้ใส่ถ้วยไว้กับถุงห่อเอาปลาเด็กนะบ่บูดเร็วดอกเขาใส่บักขามเปียกสองชุด
แล้วชุดนี่สี่
ห้าเอาสี่ต่อก็เอาปลาเด็กสี่ห้า
ให้มันครบกันดิ
เอาสาม
ให้ครบคู่ดิ
คู่สอง
กูเห็นดิกูเห็นแก้วมาแดกกูดีใจ
สี่
เออครูผู้เฒ่าแล้วมักคืออย่างนี้
เอาอะไรเพิ่มอีกไหมคะได้สี่ชุดกับแกงอีกหนึ่งถุง
แล้วจ้ะ
แกงหนึ่งถุงชุด80 8 4 32 35พอดีค่ะ
5 บาท
ค่ะ
ขอบคุณครับ ครับ บาย
พี่น้องมาเบิ่งอันนี้
หืม โอ้
แล้วก็ไปบังไฟไปแล้วเนาะ
มีแฟน
เมิดได้เมิดดี เมิดคักเมิดแน่ ปลาร้าก็สิเมิด ถ้าแม่นมาตะเวนบ่เป็นหยัง เดี๋ยวมื้ออื่นเฮามาขายอีกค่ะ นี่ นี่ เมิดคักเมิดแน่ละ อันนี้ของสาวหมวย
เรียบร้อยครับ
เนาะค่ะ พี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ขายม่วนกระดอกกระเดือ คันแม่นตักเอามาให้ขายเอาขายเอา อันนี้ก็จะมาตักต่างได้ม่วนไปนำกันนำเนาะค่ะ นั่นแหละก็ฝากเป็นกำลังใจ ฝากกดไลค์กดแชร์ในอยเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ
บ่าวสวัสดีครับ
สำหรับพี่น้องนะคะ